สวัสดีจ้าน้องสาว คือพี่กับน้องเนี่ยนะ พี่ก็เอ่ยชื่อน้องแล้วกันน้องเพลลี่ พี่กับน้องเนี่ย ยังไงก็เหมือนเดิมไม่เคยที่จะไป เกลียดหรือโกรธน้องอะไรเลย เพียงแต่น้องอาจจะเข้าใจผิดเนาะ ที่พี่พี่พูดถึงชื่อน้องหลายหลายครั้งแล้วตอนที่พี่ Live สดตอนบิณฑบาตอะเนาะ พี่เพียงแต่อยากให้น้องมาที่วัดไม่ใช่ให้มาปฏิบัติธรรม ธรรมะน้องเก่งกับพี่เยอะเพราะน้องบวชมาเยอะมากเลย ตอนเป็นมหาเนาะ พี่ก็ศรัทธาน้องแล้วก็ชื่นชมถึงแม้น้องจะสึกออกมาพี่ก็ชื่นชมว่าน้องเป็นคนน่ารักเป็นคนตรงไปตรงมา ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยความเก่งความสามารถน้องเยอะมาก แล้วก็น้องเป็นคนดีคนหนึ่งสำหรับตัวพี่นะอันนี้ไม่ได้เสแสร้งพูดจากใจจริง พี่ไม่ได้ชวนน้องมาปฏิบัติธรรมอยากให้ชวนน้องมาว่ามามาที่วัดเนาะเออพี่ดูแลให้อะไรเงี้ยพี่จะ เออหาที่นอนหาที่พักผ่อนหรือว่าดูแลข้าวปลาอาหารอะไรอย่างเงี้ยให้มาดูความเป็นจริง อะไรเงี้ยพี่ก็เป็นห่วง <coughs> ไม่อยากให้น้องแบบ ดูคนผิดพลาดอะไรประมาณนี้พี่ก็อยู่วัด <coughs> อะไรอีกอย่างน้องบอกว่า พี่ตลกคือตัวพี่อะพี่รู้อยู่แล้วแหละ <coughs> ตอนอยู่ในวัดก็พูดอย่างนู้นนี้แต่ออกนอกวัดมาเจอกันอัดรายการพี่เมาตอนนั้นพี่ยังไม่ได้อยู่วัดนะพี่ยังไม่เจอหลวงตาสินทรัพย์เลย ตอนที่เราอัดก่อนบ่ายเนาะพี่ยอมรับว่าพี่กินเหล้าเมามาก อย่าว่าจะสูบบุหรี่กินเหล้าเลยกัญชาพี่ก็ดูด พี่เจอหลวงตาวันที่ หนึ่งตุลาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาหาหลวงตาพี่ก็เมามาด้วย กินเบียร์มาขวดครึ่งแล้วก็อีกครึ่งขวดเนี่ยอยู่คารถ <coughs> แล้วก็นอนที่วัดคืนหนึ่งแล้วขากลับพี่ก็กลับ ไปถึงนางรอง ไปถึงนางรองพี่ก็กินอีกขวดหนึ่ง แล้วน้องเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพี่ก็ไม่กินเหล้าอีกเลย กัญชาก็ไม่สูบ แต่บุหรี่ก็ยังสูบอยู่ เนาะ การพนันพี่ก็เลิกหลายๆอย่างพี่เลิกละหมดอะ ด้วยความเรารักกันไงเราเราเข้าใจเราเรารู้เราเคยทำงานร่วมกันว่าน้องเป็นคนดีอะไรเงี้ยพี่ก็อยากมีเจตนาที่ดีไม่เคยคิดเจตนาร้ายไม่เคย พี่ไม่คือแบบยังไงอ่ะพี่ก็ไม่ได้ว่ามาฝึกปฏิบัติอะไรมากมายหรอกเพียงแต่พี่ ภาวนาเท่านั้นเองดูลมหายใจเข้าออกแล้วก็อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์รับใช้ก็ไม่ไม่ได้ออกจากนอกวัดไปไหนเลยตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ สามตุลา พี่ก็ไม่ได้รับงานก่อนบ่ายคลายเครียดอีกเลยแล้วก็ไม่ค่อยแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายละครไม่ทำอะไรเลย นั่นแหละ คือน้องอาจจะไม่เข้าใจนะตอนตอนที่น้องเจอพี่ตอนนั้นพี่ยังไม่เจอหลวงตานะ ที่พี่เมาที่พี่กินเหล้าพี่ยอมรับพี่เป็นคนกินเหล้าเมายาเลยแหละ แต่เพียงแต่ไม่ได้ไม่ดูดยาบ้าสูบกัญชากินเหล้าเล่นการพนัน เอ่อ บ้ากามผู้ยงผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มเบาบางลงไงเพียงแต่พี่บอกว่าให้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 น้องมามาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มามาสืบเสาะดูที่ว่าเออความเป็นจริงมันเป็นยังไงมาดูพระที่นี่ปฏิบัติยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันก็ไม่รู้ข้อมูลเนาะ คือ อืมไม่รู้ที่พี่อธิบายไม่ถูกอ่ะอืมมันพูดไปมันก็เหมือนปกป้องครูบาอาจารย์แต่คราวนี้น้องก็ต้องเข้าใจเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใครก็รักแล้วเราศรัทธาเราไม่เห็นท่านเป็นแบบที่น้องพูดอย่างเงี้ยมันก็แต่จริงๆแล้วถามว่าทุกคนก็มีสิทธิ์พูดอ่ะยิ่งน้องบวชแล้วเรียนแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีสิทธิ์มาปกป้อง พระพุทธศาสนาไงแต่คราวนี้ มันไม่เป็นจริงไงอย่างที่น้องพูดอย่างที่น้องโพสต์ เรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรอ่ะน้องต้องมาเคลียร์ต้องมาดูต้องต้องมาสืบเสาะมันอย่างน้อยเอ้ยโทรหาพี่ก่อนอะไรเงี้ยมันมันมันก็จะดีกว่าไหมอ่ะ คือพี่อ่ะเป็นลูกผู้ชายพอพี่มีสัจจะพี่ไม่โกหกน้องหรอก นั่นแหละประมาณเนี้ย พี่ก็อยากจะบอกให้น้องได้รับรู้ว่าเอ้ย สิ่งที่น้อง จริงอะไรเงี้ยพี่พี่ไม่ได้ว่านะพี่ดูอ่านคอมเมนต์พี่ก็ไม่ได้โกรธแต่พี่เพียงแต่อยากจะให้น้องเข้าใจว่าเอ้ยตอนที่เราเจอกันเนี่ยพี่ยังเมาอยู่นะพี่ยังไม่ได้เข้าวัดเท่านั้นเอง ยังรักแล้วก็ นับถือกันอยู่เนาะเราเราไม่ไม่ไม่เราเราเราเป็นคนไทยเราคิดต่างได้เนาะเราจะให้คนอื่นมาเหมือนเรามันก็เป็นไปไม่ได้เราจะให้เราเป็นเหมือนคนอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้เราเคารพความคิดซึ่งกันและกันแต่พี่ก็อยากให้น้องมาพิสูจน์ ความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไงเท่านั้นเองไม่มีอะไร วัดป่าบ่อน้ำอินอยู่กันสี่ห้าร้อยครอบครัว มาดูเราอยู่กันแบบครอบครัวมาดูมาดูเนาะ สาธุจ้ะสวัสดีจ้ะ